สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ 598 Channel สวัสดี FC สายลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี FC เก่า มายเลิฟ ด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟเจเจ 598 Channel ทักทาย FC เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะ สปป.ลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส คนไทยทุกๆคนนะคะ ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกัน กดติดตามในช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel ขอบคุณในน้ำใจนะคะ ก่อนจะไปเล่าข่าวเนาะ มายเลิฟเจ ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับลาวพัฒนานะคะ งวดนี้หลุดเนาะ ลาวสตาร์ก็เข้าตัวเจาะ 43 นะคะ ส่วนหุ้นต่างๆก็มีเข้ามีหลุดเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันสามรัฐและดาวโจนส์คืนนี้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้ มายเลิฟเจเจ ได้ไปดูคลิปของป้ากับลุงเนาะนะคะ ที่เดินทางไปพิษณุโลกใช่ไหมคะ แล้วก็ไปจอดพักที่สถานที่ต่างๆนี่แหละค่ะเนาะ แล้วก็มีการอบอุ่นเนาะ แล้วก็มีการเปิดเพลงของลุงให้ชื่นใจด้วยใช่ไหมคะทุกคนเนาะ อันนี้ก็ดีใจกับลุงเนาะที่ยังมีคนนะคะ เห็นคุณค่าเนาะในตัวของลุงป้านะคะ ก็คือมันมีทั้งคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยนั่นแหละค่ะ เป็นคน มันก็มีทั้งสองนะคะ ทั้งด้านลบและด้านบวกเนาะนะคะ ก็เราก็มองเอาแต่ด้านบวกแล้วกันนะคะ ด้านลบเราก็ปล่อยวางทิ้งไปค่ะ เราก็หันมองแต่ด้านบวกๆนะคะ ทุกคนเนาะ ก็ดีใจกับลุงป้าเนาะนะคะ กับคนที่เขายังเห็นนะคะ ในตัวคุณลุงของป้าเนาะ ว่ามีคุณประโยชน์กับนะคะ สังคม ก็คือร่วมกันเดินทางสายบุญนี่แหละค่ะเนาะ ส่วนดราม่าหรืออะไรต่างๆที่เกิดขึ้นรอบนอกไม่ต้องไปสนใจหรอกค่ะ ให้ YouTube เขาเล่าข่าวสารไปแล้วก็พูดคุยไปค่ะ เพราะบางทีมันก็เป็นเราพูดในด้านต่างๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับชีวิต แล้วก็เรื่องที่เราติดตามกันมานั่นแหละเนาะ มายเลิฟเจ ก็ฟังทุกช่องหลายๆช่องแหละค่ะเนาะ มันมีประเด็นมากมาย ตอนนี้ก็รอดูค่ะ รอดูไป ก็มีข่าวสารอื่นๆเข้ามาเสริมเนาะ FC ลุงป้าก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บางทีเราก็ไม่มีข่าวสารอะไรจะพูดคุยเนาะ บางทีลุงป้าก็อยู่ที่จำปาดง เราก็ดูคลิปทำโน่นทำนี่ของลุงป้า เราก็โอเคแล้ว มันก็ไม่มีประเด็นที่เราจะพูดคุยเนาะ ก็พูดคุยในด้านที่ดีนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ ในคลิปก่อนที่ มายเลิฟเจ พูดไปก็เกี่ยวกับน้องๆที่จะไปเรียนต่อนั่นแหละค่ะเนาะ ก็คือเราคนเป็นพ่อเป็นแม่น่ะ ก็อยากให้สิ่งดีๆกับลูกทั้งนั้นแหละนะคะ ในส่วนนั้นเนาะนะคะ ทุกคนก็คงอยากมีโอกาสให้ลูกเราได้เล่าเรียนในสิ่งที่ดีๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่าลูกคือสำคัญหลักนะคะ สำคัญหลักของแม่เลยนี่แหละค่ะ พ่อกับลูกเนาะนะคะ เมืองไทยเราก็คือ ลูกต้องมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะทุกคน มันต่างจากที่นี่นะ ที่นี่เขา มันก็มีนะคะหลายๆครอบครัวที่ลูกก็สำคัญสำคัญสุดนะ แต่ที่นี่เขาส่วนมากพอลูกโตแล้วก็คือ 18 นี้คือให้ออกทำมาหากินเองแล้ว ไม่ให้อันนี้แล้วนะคะ คือให้ต่างคนต่างไปทำมาหากินเนี่ยโอ้มายเลิฟเจไม่ชอบ ในวิถีแบบนี้เนาะมันทำให้ครอบครัวห่างเหินนะคะ มันทำให้ครอบครัวแบบไม่เป็นครอบครัวนะบางที มันต้องรู้จักกันเองเนาะมายเลิฟเจก็ไม่รู้นะคะเพราะเราเห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ มันต่างจากวิถีชีวิตของคนไทยเรานะคะ ทุกคนเนาะ โอ้จะจาม <coughs> ใครคิดถึงเนาะขอโทษขออภัยนะคะมายเลิฟเจไม่ตัดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเข้าบ้านแล้วมานั่งทำคลิปก่อนเข้าบ้านค่ะเพิ่งกลับมาจากทำงานเนาะก็เลยจะมา เล่าข่าวนิดนึงก่อนเข้าบ้านนะคะ ทุกคนมานั่งพักพักเหนื่อย <laughs> เดินมาเหนื่อยแล้วก็เลยนั่งพักทำคลิปนี่แหละค่ะ มายเลิฟเจก็เลยเอาสิ่งนี้แหละค่ะมาเล่าสู่กันฟังเนาะว่าวิถีชีวิตที่นี่กับที่เมืองไทยเรามันต่างกัน วิถีชีวิตที่เมืองไทยเราคือสำคัญสุดคือลูกต้องเรียนใน แบบว่าเรียน ด้วยความสามารถของพ่อแม่นี่ก็คืออยากจะให้ลูกเรียนได้สูงที่สุดเท่าที่จะสูงได้นะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีปริญญามาประกอบอาชีพของเขานั่นแหละค่ะเนาะแต่ที่นี่นะคะเขาไม่ได้คิดอย่างเรานะคะ ก็คือเขา มันไม่รู้จะว่ายังไงเนาะเขาก็คิดแล้วว่าลูกเขาต้องเรียน แต่ว่าพออายุ 18 นี้เขาก็คือให้ออกไปทำงานแล้วก็หาเงินเรียนเองนะคะ ประมาณนั้นหรือใครที่มี เรียนดีๆ ก็คงจะมีเหมือนกันแหละความช่วยเหลือของรัฐบาลเขาเนาะอันนี้มายเลิฟเจไม่รู้นะคะ ก็เลยจะไม่พูดในส่วนนี้เนาะแต่เรารู้แต่ว่าพออายุ 18 แล้วเขาก็ผลักลูกออกห่างตัวนะคะ คือให้ไปทำมาหากินเองนะคะ บางครอบครัวนะคะ ไม่ให้ลูกอยู่บ้านด้วยซ้ำไปนะคะ คือให้ไปหาเช่าบ้านอยู่ ไปหาที่อยู่ใหม่ ไม่ให้มาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างนี้โอ้เราเห็นแล้วเราก็บอกโอ้ทำไมวัฒนธรรมเขามันแตกต่างจากวัฒนธรรมเราเหลือเกิน ในความคิดของเราก็คือ เมื่อเราผลักไสลูกออกห่างตัวเราเมื่อไหร่เนี่ย เด็กอายุแค่นี้วุฒิภาวะมันยังไม่รู้ว่า 18 แล้วมันโตเต็มแล้วที่แล้วล่ะ แต่ด้วยความบางครั้งคนเรามันอาจจะน้อยอกน้อยใจในบางสิ่งบางอย่างเนาะ มันก็อาจจะทำให้เด็กคิดเยอะนะคะ ว่าพ่อแม่ไม่รักหรือเปล่าทำไมชอบผลักไสให้ออกไปอยู่ที่อื่น ต้องไปทำดิ้นรนหาเงินเอง เขาเรียกหาที่อยู่ใหม่เองอะไรประมาณนี้นะ แต่ทุกคนมันต้องทำมาหากินอยู่แล้วล่ะค่ะ 18 นี้ก็คือจบม.6 แล้วก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงตัวเองแหละค่ะ แต่ว่าถ้าให้ไปอยู่ที่อื่นหรือว่า มันก็ คือโอ้มายเลิฟเจบอกไม่ถูกเนาะนะคะ ก็คือเขาให้ไปทำงานแล้วก็ไปอยู่ห่างไกลครอบครัวนั่นแหละค่ะ คือไม่ให้อยู่บ้านหลังเดียวกันว่างั้นเถอะ โตแล้วต้องไปทำงานแล้วก็เก็บเงินเช่าห้องอยู่ประมาณนั้นแหละค่ะ แล้วเก็บเงินซื้อบ้านอะไรประมาณนี้แหละค่ะเนาะ มันต่างจากเมืองไทยเรานะ เมืองไทยเราโอเค 18 หรือ อายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่พอเราไปทำงานแล้ว เราก็ยังกลับมานอนบ้านไปทำงานนอนบ้านไปทำงานใช่ไหมคะทุกคน แต่ที่นี่บางทีนะ บางคนเขาก็ให้ลูกออกไปอยู่ต่างหาก คือไปเช่าห้องต่างหากเลยนะคะ ให้เป็นส่วนตัวว่างั้นเถอะให้เป็นส่วนตัวเนาะ ฝรั่งเขาก็คิดกันแบบนั้นแหละเขาคงไม่คิดเยอะแต่เราเป็นคนไทยไงเราคิดเยอะนะคะ ว่าอุ้ยทำไมแม่ให้ครอบครัวอยู่ด้วยกันแบบอบอุ่น มันจะได้มีความผูกพันกันใช่ไหมคะทุกคน แต่เราดูแล้วมันก็โอ้ห่างห่างไปบางทีเราก็คิดเนาะเพราะเราคนไทยเราวัฒนธรรมมันต่างกันไง เราก็คิดเยอะแหละค่ะว่าโอ้ทำไมครอบครัวเป็นไม่เป็นครอบครัวที่อบอุ่นบางที ถ้าลูกไปทำงานไกลๆนะคะ อย่างเข้าตัวเมืองเหมือนที่เราจากถิ่นเกิดก็คือจากชนบทเข้าทำงานในเมืองหลวงก็คือกรุงเทพหรือในตัวเมืองเนี้ย มันก็ว่าไปอย่างเนาะแต่นี่เราเห็นในชนบทไงคะในชนบท พอลูกโตแล้วก็คือจะให้ลูกออกไปทำงานไปหาเงินแล้วก็ไปเช่าบ้านอยู่ต่างหากไม่ให้มาอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ย อันนี้มายเลิฟเจเลยคิดว่าทำไมวัฒนธรรมเขามันก็เป็นแบบนี้เนาะแต่เขาก็ อิสระเขาว่ากันเถอะนะความชอบของเขาแต่ความชอบของเรามันอีกอย่างหนึ่งไง มันก็เลยดูขัดแย้งกันนะคะ ทุกคนเนาะ นี่แหละค่ะคลิปนี้ก็มาอวยพรให้ลุงป้าเดินทางไปกลับปลอดภัยนั่นแหละค่ะเนาะ นะคะ สายบุญของเราก็ให้ทุกคนแหละค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนเดินทางไปกลับปลอดภัยกันทุกๆคนทุกๆคันนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอมายเลิฟเจไปดูข่าวสารก่อนเนาะวันนี้ทำงานทั้งวันเลยค่ะทุกคนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเลิกงานแล้วจะเข้าบ้านเนาะเดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอฝากสนับสนุนผลิตภัณฑ์ทีพีสกินของบริษัทมนโอมโฮมซับนะคะ เป็นกำลังใจให้ลุงป้าเนาะแล้วก็ขอให้ FC My Love FC ลุงป้ายูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการนะคะ โชคลาภเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ